สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นการทำนายภาพรวมนะคะของชาวราศีสิงห์ สิงห์คือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบห้า กันยายน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ซึ่งสิงห์นี่จะเป็นราศีสุดท้ายนะคะสำหรับการทำนายภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ออกครบหมดแล้วนะคะสำหรับ สิบสอง ราศีประจำเดือนมีนาคมนี้นะคะ อ่าดูไพ่ใบแรกกันนะคะ ไพ่ใบแรกที่เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่เหมือนกับการเริ่มต้นนะคะ การทำอะไรใหม่ๆเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูง ช่องทางสดใสนะคะ เอ่อ คู่แรกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความรู้สึกในจิตใจมากกว่านะคะ เป็นสิ่งที่เราคาดหวังไว้ สิ่งที่เราจะทำนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงที่เรากำลังอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ วางแผนอะไรคือเหมือนกับแก้ไขสิ่งใหม่ๆ เอ่อ แก้ไขสิ่งที่ผ่านมาแล้ว โดยการแก้ไขด้วยวิธีใหม่ๆก็ได้นะคะ อ่า ทีนี้ไพ่ใบแรกสดใสละ ทีนี้ดูไพ่ใบถัดมานะคะ ไพ่ใบถัดมาไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของความกังวล ความกลัวนะคะ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ซึ่งถ้ามันขึ้นคู่กันอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะตีความหมายว่าอะไรที่เราคิดอยู่เนี่ยนะคะ มันอาจจะยังมีปัญหามีอะไรอยู่ ซึ่งเราก็คงจะรู้แหละว่าปัญหาคืออะไรนะคะ เราเลยค่อนข้างกลัวนะคะ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นยังมีความไม่มั่นใจบ้างนะคะ แต่ถามว่าดีไหมดิฉันคิดว่าดีนะคะ คนเราเนี่ยเวลาจะเริ่มทำอะไรเนี่ย ความมั่นใจก็ควรจะมี แต่ในขณะเดียวกันก็ควรจะใส่ความ ระมัดระวังลงไปด้วย ดูหน้าไพ่อันนี้เห็นไหมคะ เขาเหลียวมองคลื่นใหญ่ตรงนี้นะ แล้วเขาก็ เขาไม่ได้นั่งอยู่บนเรือด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าภาพจะเห็นไหม เขานั่งอยู่เหมือนกับทุ่นอะไรสักอย่างนึงที่ผูกกันไว้อะนะคะ ก็เหมือนกับเราอะเวลาเราลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆนะคะ หรือเราเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ได้ เรายังขาดประสบการณ์ เรายังขาดเครื่องมือ เรายังขาด ความรู้ นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีแล้วเนี่ย เหมือนกับคนเราเรียนหนังสือนะ เคยสังเกตไหม เราเรียนวิชาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรียนในห้องเรียนกับการออกไปทำงานจริงอะ บางครั้งมันต่างกันนะคะ เราเรียนมาอย่างนึง แต่คนที่เขาทำงานมานานอะ เขาอาจจะไม่ได้เรียน แต่เขามีประสบการณ์ความรู้นะคะ อันนั้นอะมันมีค่าใช่ไหมคะ ทีนี้พอจะบอกว่าเวลาไพ่สองใบนี้ขึ้นมาคู่กันเนี่ย ดิฉันคิดว่ามันเป็น เอ่อจะตีความหมายออกไปในทิศทางที่ดีมากกว่านะคะเหมือนกับเราจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆแต่เราก็ยังมีความวิตกกังวลกับปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งมันดีไงอย่างที่บอกว่ามันทำให้เราเนี่ยมีความระมัดระวังเพราะบางคนน่ะเวลาจะทำอะไรสักอย่างนึงมองภาพมันสวยหรูไปหมดเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้คิดถึงไม่ได้คิดถึงโอกาสที่มันจะพลาดโอกาสที่มันไม่ได้เป็นไปอย่างใจอ่ะเวลาจะทำอะไรอย่างนี้นะคะถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาน่าจะเหมือนกับมองให้เรามองว่าถ้าได้ดีเราจะควรวางแผนไปทางไหนเราควรจะทำยังไงแล้วถ้ามันไม่ดีอ่ะนะคะ คิดเผื่อไว้ด้วยถ้ามันไม่ดีถ้ามันไม่ยังไม่เป็นไปอย่างที่ใจคิดเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะ เอ่ออย่างที่บอกว่าคู่แรกเนี่ยเป็นร่างความรู้สึกแล้วก็ใช้ได้กับทุกๆเรื่องนะคะอาจจะใช้กับปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ก็ได้นะคะเราอาจจะรู้วิธีการแก้ปัญหาแล้วนะคะว่าเราจะแก้ไขจัดการกับมันยังไงแต่สมมุติว่าไอ้วิธีที่เราแก้เนี่ยมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดอะนะคะมันเป็นไปในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมองไว้ด้วยนะมองบวกแล้วก็มองลบด้วยนะคะเพื่อจะได้หาวิธีจัดการกับมันได้อย่างดีนะคะ ไพ่ใบถัดมาเป็นไพ่ของตำแหน่งการงานนะคะไพ่ตำแหน่งการงานใบนี้เนี่ยจะเป็นคนนั่งคิดคุ้นคิดนะคะ ต้องใช้ความคิดอะนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่ต้องใช้สมาธิใช้ความคิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานในเดือนนี้อาจจะมีงานหลายอย่างที่เราอาจจะต้องเอ่อ คร่ำเคร่งนะคะเครียดเป็นพิเศษนะคะหรือว่าต้องใช้การตัดสินใจที่เหมือนกับมันเป็นภาพของคนนั่งคิดอันนี้เขาไม่ได้นั่งคิดแบบกระวนกระวายนะมันจะมีคิดพวกคิดมากอย่างหนึ่งนะคะคือเวลาเราคิดมากหรืออะไรเนี่ยบางครั้งมันจะเป็นเหมือนใจเรา มันไม่สงบใช่ไหมมันวุ่นวายแต่ไพ่ใบนี้มันเป็นการคิดแบบคิดแบบไม่ได้ เอ่อไม่ได้ค้ำเคร่งมากแต่เหมือนกับใช้ความคิดอย่างลึกล้ำนะคะค่อยๆคิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนนี้เรื่องการงานอาจจะมีเรื่องที่เราต้องตัดสินใจวางแผนแก้ไขนะคะ ประกอบกับ เอ่อจะมีปัญหาจุกจุกจิกจิกโอ้ยขอโทษค่ะ ประกอบกับยังมีปัญหาจุกจุกจิกจิกเข้ามาอยู่นะคะก็เลยต้องค่อยๆแก้ถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะแปลความหมายอย่างนี้ก็ได้ค่ะว่าไอ้ปัญหาจุกจุกจิกจิกที่เราเจอในแต่ละเดือนทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยทำไมมัน มันมาตลอดเลยนะคะ ถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้หมายถึงว่าบางครั้งอะค่ะถ้าเราแก้ไขได้ตรงจุดนะ ถ้างานมันมีระบบเอ่อระบบงานมันมีปัญหาเนี่ยนะคะบางครั้งการไปแก้ไขวางแผนใหม่สักทีนะคะจะทำให้ปัญหาจุกจุกจิกจิกพวกนี้มันหายไปก็ได้นะคะเอ่อบางทีเนี่ยเราแก้แต่เราแก้เป็นจุดๆใช่ไหมคะส่วนใหญ่เวลาเราเจอปัญหามีตรงไหนเราแก้ตรงนั้นนะ แต่สำหรับคนที่เขา วางแบบทั้งระบบนะแก้ไขทั้งระบบเนี่ยมันจะช่วยลดการทำงานที่ซับซ้อนนะคะหรือว่าปัญหาอย่างที่บอกค่ะปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นได้นะคะเหมือนกับ แก้ปัญหาที่หนึ่งจบไปเนี่ย ขั้นตอนเดียวมันรวบรัดไปเลยนะคะไม่ต้องมามีปัญหาในช่องทางที่สองที่สามต่อได้นะคะ ต้องหาวิธีนะงานที่เจอปัญหาเราต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้มันสามารถนะคะ เคลียร์ปัญหาที่เราต้องเจอทุกเดือนเนี่ยทำให้เราเหนื่อยทุกเดือนเนี่ยออกไปได้นะคะสามารถจัดการได้ถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นมาก็คืออย่างนี้ค่ะอาจจะต้องคบคิดนิดนึงวางแผนหน่อยนะคะจัดระบบมันนิดหน่อยนะคะถ้าดูอย่างนี้การงานไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เรื่องการเงินนะคะการเงินไพ่ใบนี้เนี่ยบางครั้งเอ่อมันแปลว่าการเดินทางการ การไปมานะคะมันไม่ได้เชิงว่าเป็นการเดินทางอย่างเดียวมันเหมือนกับว่าการที่จะไปที่ไหนสักอย่างหนึ่งด้วยนะคะแต่อีกความหมายหนึ่งก็คือการที่เราต้องเผชิญผจญนะคะ เอ่อเผชิญกับสิ่งถ้าการเงินก็คือเหมือนกับเราอาจจะเผชิญกับปัญหาด้านการเงินนะคะ อ่า นะแต่ถามว่าเหนื่อยมากไหมเนี่ยดิฉันคิดว่ามันยังแก้ไขได้อะนะคะแต่ว่า มันจะออกมาเป็นไพ่ราศีสิงห์นะหลายๆใบเนี่ยเป็นไพ่การให้ระมัดระวังซะมากกว่านะคะ แก้ไขระมัดระวังนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเช่นกันนะคะการเงินเนี่ยระวังว่าจะมีการเหมือนกับเราเนี่ยไปกลัวในสิ่งที่อยู่ข้างหน้านะคะกังวลมากไปนะคะบางคนเนี่ย คือระมัดระวังอะดีนะคะแต่เคยเจอไหมคะบางคนเนี่ยจะซื้ออะไรสักชิ้นหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีมูลค่าเยอะนะหรือว่าจะกินขนมจะกินน้ำจะกินอาหารมื้อดีๆสักมื้อนึงเนี่ยอาจจะกลัวกังวลนะคะว่าแบบไม่ได้ อืม ค่อนข้างคิดเยอะนะคะจะใช้จะจ่ายเนี่ยถามว่าดีไหมดิฉันคิดว่ามันก็ดีนะคะแต่บางครั้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่มากเกินไปนะคะถ้าบางอย่างเราอยากจะให้อะไรของขวัญตัวเองเล็กๆน้อยๆนะคะโดยที่มันแบบ ต้องพิจารณาจริงๆนะบางคนก็จะคิดแบบว่านิดหน่อยนิดหน่อยแต่พอนิดหน่อยนิดๆมันก็เยอะนะคะแต่สำหรับสิ่งช่วงนี้อาจจะเหมือนกับตัดตัดทุกอย่างออกไปหมดเลยนะคะถ้าบางอย่างเนี่ย มันทำให้เรามีความสุขได้นะคะไม่ได้ฝืดไม่ได้เบียดเบียนตัวเองจนเกินไปนะคะก็ไม่ต้องกังวลมากนะเพราะไพ่ใบนี้เหมือนกับเราค่อนข้างกลัวนะคะกังวลแล้วก็กลัวนะบางคนอยากจะบอกว่าอยากจะทานขนม อย่างนี้มากเลยนะคะหรืออยากจะทานอาหารที่ร้านนี้มากเลยแต่แบบ ไม่กล้าซื้อไม่กล้าทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่า พิจารณาเป็นช่วงๆเอาแล้วนะคะถ้าช่วงไหนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เหลือบากว่าแรงมากแล้วถ้าเกิดแบบ เด็กๆนะคะบางคนมีลูกๆเนี่ยอาจจะแบบเด็กๆอยากทานนะคะแต่ว่าเราก็เราก็อยากให้ลูกกินนะเราก็อยากให้ลูกทานนะแต่ว่าเราค่อนข้างกลัวกังวลถ้านานๆทีคิดว่าคงไม่เป็นไรนะคะไพ่แบบนี้เลยขึ้นมานะคะแต่ถ้าดูโดยภาพรวมก็การเงินอาจจะยังไม่ค่อย ไม่ค่อยดีนะนะคะแต่ก็ไม่ต้องเกินเหตุไปนะคะไม่ต้องกังวลเกินเหตุไป ทีนี้ต่อไปเรื่องของความรักนะคะ พูดคู่กันเลยนะคะ จะได้เห็นรายละเอียด เรื่องของความรัก เอ่อ ความรักนี่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ไพ่ใบนี้ขึ้นมาหลายคนคงเข้าใจมาแล้วนะคะ เพราะมันออกบ่อย ปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ยังไม่เห็นทางที่จะคลี่คลายได้อย่างชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีทำที่ดีที่สุดก็คือประคับประคองไปนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจทำไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ คือเหมือนกับบางทีบางคนใช้วิธีการวิ่งหนีปัญหานะคะ หรือว่าบางคนใช้วิธีตัดปัญหาเลย ตัดไปเลยจะได้จบไป มันอาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เรือโคลงเคลงอะนะคะ น้ำก็ยังเชี่ยวนะคะ ดูให้แน่ๆนะคะ ชะลอก่อนจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย คิดให้ดีๆนะคะ แปลว่าการตัดสินใจโดยปุบปับโดยใช้อารมณ์ไม่ดีแน่นอนนะคะ อีกอันนึงเนี่ยเป็นไพ่ของบางทีเนี่ย ปัญหาที่เราเผชิญเนี่ยนะคะ การที่มีที่ปรึกษาหรือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้หรือคนที่ไว้ใจได้เนี่ยอาจจะช่วยเข้ามาคลี่คลายในปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ได้นะคะ นะคะไพ่ใบนี้นะคะ หรือบางทีมันแปลว่าการปรึกษาผู้รู้อะค่ะ แต่ผู้รู้ที่เคยอธิบายในหลายครั้งเนาะผู้รู้เนี่ยต้องเอาผู้รู้จริงนะพวกที่รู้บ้างไม่รู้บ้าง หรือว่าพวกที่รู้แบบมโนเอาไม่เอานะคะ การบางทีเราไปฟังของคนที่เหมือนกับไม่รู้จริงอะเอามาพูดเนี่ยดิฉันกลับว่ามันยิ่งทำให้ปัญหาแย่ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะปรึกษาใครดูให้ดีๆนะคะ ว่าเขามีใจที่เป็นกลางไหม เขารู้เรื่องราวของปัญหานั้นจริงๆไหมนะคะ ไม่ได้เอาผลประโยชน์ส่วนตัวหรืออารมณ์ส่วนตัวเข้ามาอิงนะคะอ่า ต่อไปเป็นทิศทางนะคะ จะบอกว่าทิศทางเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ ไพ่สรุปยังใช้ได้นะคะ แต่ไพ่สรุปเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะคะอ่าดูไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของคนคิดนะคะ คิดเลือกนะคะ เป็นไพ่ของการเลือกเหมือนกันนะคะ คืออย่างที่บอกว่าคนเราเนี่ยเวลาเราช่วงที่เรามีโอกาสจะเลือกอะนะคะ เลือกให้ดีนะคะ บางคนเลือกแบบ เลือกส่งๆหรือว่าเลือกตามอารมณ์เนี่ยการเลือกผิดก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกได้ทุกอย่างนะคะ ช่วงนี้มีช่องทาง ไม่ใช่ว่ามีเส้นทางเดียว มีหลายเส้นทางให้เลือกเดินนะคะ เลือกให้ดีนะคะ เลือกให้ดี ถ้าเลือกได้ดีแล้วก็อย่างนี้ค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเราก็จะสบาย มันอาจจะไม่ได้สบายมาก แต่เหมือนกับมันจะโปร่ง มันจะโล่งขึ้นนะคะ อ่า ไพ่ใบสุดท้ายให้ความหมายคล้ายๆกันนะคะ อ่ะ ดูไพ่คู่นี้นะคะ นี่เป็นไพ่ของตัวเลือกเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยมีของหลายอย่างให้เลือกนะคะ ก็คือ ให้ความหมายค่อนข้างคล้ายกันในตำแหน่งใกล้ๆกันด้วยนะคะ ก็คือมีตัวเลือก มีโอกาสที่จะเลือก เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกให้ดีนะคะ เพราะว่าโอกาสที่เลือกผิดก็มีนะคะ คนเราเนี่ยเวลาเราเจอปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่เรามักจะเลือกสิ่งที่สบายไว้ก่อนเพราะเรารู้สึกว่ามันง่ายนะคะแต่บางครั้งอะไอ้ที่สบายวิธีการแก้ไขที่มันสบายสบายมันจะจะการเป็นการแก้เหมือนขายผ้าเอาหน้ารอดอะค่ะแก้ปัญหาปมที่หนึ่งออกไปได้ไปติดปมที่สองอยู่ดีบางครั้งเลือกการแก้ปัญหาที่มันแต่นี้พิจารณาเป็นรายบุคคลไปนะคะลองดูการแก้ปัญหาที่มันค่อนข้างถาวรนะคะหรือว่าค่อนข้างมีประสิทธิภาพหน่อยมันอาจจะไม่ได้ง่ายมากเท่ากับวิธีหนึ่งที่อย่างที่บอกค่ะว่า แก้ง่ายแต่ปัญหาไม่จบอะไรที่มันอาจจะยากกว่านั้นอีกนิดนึงนะคะแต่ว่ามันทำให้เราเนี่ยเป็นการแก้ในระยะยาวมากขึ้นนะคะแต่ถ้าปัญหาไหนที่มันโอ้โหมันแก้ยากมากนะคะแล้วมันต้องใช้เวลายากมากเนี่ยดิฉันคิดว่าอันนั้นก็อาจจะยังไม่เหมาะสมนะคะเพราะว่าเราอาจจะยังไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะไปแก้ในจุดนั้นใช้วิธีแก้ให้เหมาะกับตัวเราเองมากกว่านะคะวิธีคนเราเนี่ยเจอปัญหาเหมือนกันสองคน การแก้ปัญหาไม่ใช่ว่าสองคนใช้วิธีการแก้ปัญหาเดียวกันแล้วจะเหมาะนะมันขึ้นอยู่กับนิสัยของเราแล้วก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกอะไรพื้นฐานชีวิตสภาพแวดล้อมหลายๆอย่างที่เรามีด้วยนะคะ เลือกให้เหมาะกับตัวเองถ้าบางคนเขาบอกว่าเขาเคยทำแบบนี้แล้วดีเขาทำแบบนี้แล้วใช่เนี่ยเราต้องดูด้วยว่าแล้วไอ้ตัวเราเนี่ยนะคะความรู้สึกของเราจิตใจเราเนี่ยนิสัยของเราเนี่ยมันเหมาะไหมนะคะไพ่ไม่ได้ให้อะไรขึ้นมาเป็นเรื่องราวแบบชัดเจนนักแต่ออกมาแนวแนวนี้นะคะทีนี้เรามาดูข้อสรุปอีกทีนะคะอ่ะคู่แรกนะคะเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแล้วเราก็อาจจะมีความไม่มั่นใจความระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะความกลัวความกังวลด้วยซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะคืออย่ามองอะไรแค่ด้านดีอย่างเดียวให้มองด้านเสียของมันด้วยจะได้หาวิธีการแก้ไขได้ถูกต้องนะคะทีนี้เรื่องการงานไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่ไพ่เสนอว่าถ้าบางทีการใช้ความคิดนะคะหรือว่าการวางแผนให้ดีๆเนี่ยปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เราเจอเป็นประจำเนี่ยมันอาจจะหมดไปหรือว่าคลี่คลายหรือเกิดน้อยขึ้นนะคะ เรื่องการเงินนะคะการเงินเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่ ใช้เงินกับการเดินทางก็ได้นะนะคะหมดไปกับค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็ได้หรือบางทีหมายถึงว่างานเอ้ยเงินที่เราจะ ได้มาเนี่ยนะคะมันอาจจะต้องเผชิญอะไรหลายๆอย่างนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยไพ่ขึ้นมาใบนี้เหมือนกับว่าบางครั้งเราไปบีบคั้นตัวเองมากเกินไปนะคะเราไปกังวลมากเกินไปนะอย่างที่อธิบายไปแล้วว่าเหมือนกับ เคยเจอไหมเรามีความรู้สึกว่า อยากจะได้ของชิ้นนี้หรือว่าอยากจะทานอาหารมื้อนี้เนี่ย มันไม่ได้แพงมากนะคะแต่ว่า กลัวกังวลนะคะหรือบางคนมีลูกๆเนี่ยครอบครัวเนี่ยนะคะเด็กๆเขาอยากจะทานอันเนี้ยนะคะ ไม่ได้แพงอ่ะสมมติยกยกตัวอย่างเช่นอะไรพิซซ่าแล้วกันนะคะมันก็ไม่ได้แพงใช่ไหม มันไม่ได้แพงมากอะบางคนทานเป็นเรื่องปกติแต่บางครอบครัวเนี่ยเขาเคยเล่าให้ฟังว่าลูกอยากกินมากเลยเดินผ่านทุกครั้งเนี่ยเด็กก็แบบอยากจะทานอะแต่คุณแม่ก็รู้สึกว่ามันเปลืองมันเกินไปแต่ถามว่าจ่ายได้ไหมก็จ่ายได้นะคะดิฉันก็บอกเขาไปว่า ถ้าไพ่ขึ้นอย่างนี้นะดิฉันก็จะบอกเขาว่า ถ้ามันนานๆครั้งอะหรืออะไรมันเล็กๆน้อยๆมันไม่ได้มากระทบกับอะไรเรามากหรอกให้เถอะนะคะมัน มันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะมันเหมือนกับเรากังวลเกินไปอะนะคะ ทีนี้ไพ่คู่ต่อมาเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ไม่อย่างที่บอกว่าใช้ได้ทุกเรื่อง ยังไม่อยากให้เน้นเป็นเรื่องของหนุ่มสาวนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะคะ เพราะว่าบางทีเราอยากจะหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่อะเราเลยใช้วิธีแบบอะไรก็ได้ที่มัน ที่มันเข้ามาเราก็เลือกอันนั้นแล้วตัดไป ซึ่งบางทีมันไม่จบนะคะ การแก้ไขโดยบางครั้งเนี่ยปัญหาเนี่ยให้หาคนกลางหรือหาคนที่มาเจรจาได้หรือผู้ที่รู้จริงอะสอบถามหาความรู้จากเขาดีกว่านะคะ แต่ผู้รู้เนี่ยต้องรู้จริงๆนะ รู้บ้างไม่รู้บ้าง รู้แบบมีความคิดเห็นส่วนตัวใส่เข้าไปเยอะ อารมณ์ส่วนตัวใส่เข้าไปเยอะอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ทีนี้จะบอกว่าไพ่ชุดสุดท้ายตรงเนี้ยค่อนข้างดีนะคะ ไพ่จะบอกว่าราศีสิงห์เนี่ยมีทางเลือกนะคะ มีทางเลือกที่ดีหลายๆทางเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะเลือกวิธีไหนนะคะ เลือกวิธีที่เหมาะกับตัวเราเองนะคะ ถ้าต่อให้มีคนอื่นเขาบอกมาเนี่ย แม้ว่าเป็นวิธีที่เขาเคยทำมาแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ก็ไม่ได้แปลว่าทำกับเราแล้วจะประสบความสำเร็จนะ เลือกให้เหมาะกับตัวเอง เลือกให้ดีกับตัวตัวเราเองนะคะ แล้วถ้าโอกาสที่จะเลือกเหมือนกับเลือกแล้วแก้ปัญหานั้นเราทำให้เราสบายขึ้นมีค่อนข้างสูงนะคะ ไพ่ทางเลือกขึ้นมาหลายใบ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรเกินเหตุนะคะ เดือนนี้เราอาจจะเครียด เราอาจจะคิดอะไรมากเกินไปนะคะ มองให้เป็นกลางๆไว้นะคะ อย่ามองสุดโต่งแล้วกันนะคะ คิดว่ายังไงก็มีทางออก มีทางแก้ไขได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ